สวัสดีครับ วันนี้ Tamagotchi x Evangelion ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ ผมก็ได้เลี้ยงได้ตัวใหม่นะครับผม Shamshel นะครับ เทวทูตลำดับที่ สี่ ในทีวีซีรีส์นะครับผม ก็เป็นตัวเทวทูตที่ชินจิสามารถจัดการได้โดยใช้ Progressive Knife นะครับผม อ่าตอนมันไม่กินนะทำตาหน้าตาน่ารักดีครับเนี่ยเอามือไขว้กันครับ แล้วก็กินโดยใช้ตัวของในส่วนท้องมันนะนะครับผม ส่วน shortcut ตอนชมก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ฮะ อ่าตัวนี้ก็เวลาเลี้ยงเนี่ยผมก็เลี้ยงแบบใหม่นะครับผมก็คือไม่ให้อาหารอะไรมาเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมคือทิ้งแบบทิ้งขว้างสุดๆนะครับผม แต่ทำความสะอาดนะ ก็คือเลี้ยงทิ้งขว้างทำความสะอาด แต่ทำความสะอาดตอนที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสนามพลัง เอ ที Field แล้วนะครับผมก็คือเวลา แอล ซี แอล มันสกปรกระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นขีดๆใช่ไหมครับฉากหลัง พอระดับสองเนี่ยมันก็จะขีดสกปรกขึ้น พอระดับสามจะเป็น เอ ที Field นะครับเราก็จะทำความสะอาดตอนที่เป็น เอ ที Field เท่านั้นนะครับผมก็ได้ตัวนี้มานะตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวจะตายไหมนะ เพราะว่าผมอะเคยลองทดสอบการเลี้ยงแบบไม่ดูแลอะไรเลยเผื่อจะได้ตัวใหม่เนี่ยมันตายนะครับผมก็คือไม่ให้อาหารไม่เลี้ยงไม่สนใจอะไรมาเลยแม้แต่นิดเดียวตายนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำตัวของก่อนฉากก่อนตายท้ายคลิปให้ดูแล้วกันเนาะนะครับผมก็เป็นการเลี้ยงที่เรียกว่าแปลกใหม่ดีสำหรับผมนะ และคราวหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะลองเลี้ยงแบบ ฝึกอย่างเดียว ไม่ล้าง แอล ซี แอล ดูนะครับผมว่ามันจะรอดไหมนะครับผมถ้ารอดเราจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับผม